วันนี้ลูกค้าส่งอะไรมา มาดูกันอีกวันครับ เป็นเหรียญหรือว่าแบงค์ น่าจะเป็นเหรียญนะครับวันนี้ ช่วงนี้ของเข้าเยอะนะครับ ใครมีแบงค์มีเหรียญอยากจะขายนะครับ ส่งมาที่เพจรับซื้อเหรียญเก่าธนบัตรเก่าได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์นะครับ ถ้าตรงตามที่หาเรายินดีรับซื้อนะครับ นี่เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับ แบบนี้ก็มีราคานะครับ หลักร้อยนะครับ ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นแบบ เป็นเหรียญเป็นเฟืองนะครับ เหรียญเล็กๆแต่ก็มีราคานะครับ ใครพบเจอลักษณะแบบนี้ส่งมาขายได้เลยนะครับ